แต่งวดหนึ่งหันก็ถือว่าเขาล้างอยู่ดอก พ่อใหญ่ให้หนึ่งสองหกเนาะ
อืม
คือว่าว่าสองหกหนึ่งสิล่ะพ่อใหญ่
เอาแล้วบาทนี่ว่าเจ้าของบัวนี่เอาแล้วจ้างกูก็บ่ถึงอีกเด้อสำหรับแม่นอีหลี
เออ <laughs>
โอ้ยเขาลงเทปลงอันนี้ ยูทูบ อยู่พอดเลย
อืม
โอ้ย่
สี สามประมาณประมาณสี่สี่นะสี่สามเนาะ สามสามควานเนาะพ่อใหญ่ตองเนาะ
เออ
แปดสามสาม
เออ
นี่แปดสี่สามโอ้ยตัวเดียวนึงนะ
แม่ตีแน่ตีแน่ โอ้ยหายหนวงเลย
<laughs> สวัสดีครับ
เออหวัดดีหวัดดี
เป็นจังไหนมาหันก็ขนลมโคคักแท้
เออ ก็จังว่าแล้วเต้นขึ้นเต้นลงอยู่เนาะ
ฮะ โอ
โอ้้ย
ย แน่นอนเติบอยู่ได้อเลขนั่งสมาธิเลขสวดมนต์เอาอ่ะ
เออก็ไม่ให้อันนึงอยู่ก็บ่นับไม่อันอันนึงเนาะ
เออ
นับเอาแต่ตามัน ไม่อันนึง
ที่แรกที่แรกคลิปแรก ที่มาถามพ่อใหญ่ตองนั่น เลขที่ไปออกเชียงใหม่ แม่นไปออกเชียงใหม่กับว่ามันก็สิออกตัวนี้พ่อใหญ่วางสิเนาะ
เออ
พ่อใหญ่ให้ หนึ่งสองหก
เออ
ถ้าเลขสัญจรออกเชียงใหม่ พ่อใหญ่ตองว่าเลขมันจะออกตัวนี้ หนึ่งสองหก ถ้าพี่น้องเพิ่นเห็นเพิ่นก็ตัดได้อยู่เด้เนาะเพราะว่าตัวเดียว
ตัวเดียว
ตัวเดียวขอรอ หนึ่งสองหก อยู่ในคลิปมีอยู่เด้พี่น้อง ที่พ่อใหญ่เราบอกกัน ที่มาถามต่อต่อยอด แล้วมือโค้งสุดท้าย พ่อใหญ่ตองว่าที่นั่งสมาธิ สวดมนต์ขอเอา จุดธูปขอเอา ได้ แปดสามสาม
แปดสามสาม
เลขออก
แปดสี่
แปดสี่สามโอ้ย ขนลนโพยาวๆ ตาเสียดายคักเนาะ
อืมที่ไร มันเต้นความหน้าความหลังแท้เป็นไง
<laughs> มาเต้นความห้นาวความหลังแท้เตีย
โอ อืม
คือว่าต่ำเป๊ะจากหมดเลยเนาะ
โอ้ยแนวคนจังไรก็มาเนาะปากบอนนำ
โอ้ ตาเสียดายเว้ย
จังไร
ยังให้แท้เนาะเรียกนี่เนาะ
โอ้คนปากไว้เนาะ
อ๋อก็ออก
มันก็ออกเทียมของมันคือกัน
เออ
เออ
ออกไปไกลๆก็ว่าได้เนาะ
เออ มันออกเทียมของมันตีของมันใส่อยู่แล้วไป
<laughs> โอ้ตาเสียดายแห้ง
โอ้ ตอนที่ได้เว้ย
ครับ พี่น้องเพิ่นก็โอ้ ก็เสียดายน้ำคักเติบอยู่เด้เนาะ
เออไปโอ้ยเขาก็ที่ได้เนี่ย ฟาดอันละโตเนาะ
ผ้าอันละตัว
โอ้ยเป็นไง อันนี้
แต่ว่าคลิปแรกพี่น้องเพิ่นตามเพิ่นก็สิได้โชคอยู่ดอก
เออ
เพราะว่าพ่อใหญ่ให้หนึ่งสองหก
เออกูดึงขึ้นดึงลงนี่
เออพ่อใหญ่ให้หนึ่งสองหกเด้ ให้หนึ่งสองหก หนึ่งสองหก และโค้งสุดท้าย นี่ตองว่าที่ทำพิธีจุดธูป นั่งสมาธิขอเอา น้ำพุมปราสาทนี่ ก็ได้แปดสามสาม
อันนี้เป็นหักเครื่องสามท่อนบาทนี่ ทั้งหลังหักสองทั้งหน้าบ่หักตรงเลยตัวเลขตรงเลย
อืม อันธูปเนี่ยนะ
เออทั้งหลังหักสองท่อน
อืม
สองสาม
อืม งวดนี้เป็นยังไงฝันตองวดแล้วไป
งวดนี้
ฝันตองวดบ่
เออฝันว่า เขาสิมามักเถ่าหนึ่ง
อืม
ที่นี่ก็ ถามมันนั่นว่าเขามามักมัน
อืม
อืม แล้วมันเดียวเบาเลยเลยเลยตีเลขเลย
น้อย
เก้าสองเก้าศูนย์เก้าสี่
เอา ฝันจะไหนฝันแล้วมาตีเลขไว้เถอะ
เออตีเลยแล้ว
ฝันว่าเขาว่ามักก็ซื้อนี่
เออ
ฝันเขาว่ามักตีเป็นเลขเลย
ผู้เฒ่าเนาะเออเฒ่าสองคน
ผู้เฒ่าอีกแล้ว
เออไม่ยิ่งคนหนึ่ง
อ่า
เออเลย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 ตีเอาเก้าสอง
ผู้หญิงคือได้ตีเก้าสอง
แล้วก็เก้าสี่
อืม
มันสองคนเนาะ
โอ้หญิงสองคน
เออสองคนเว้ากันอยู่สองคน
เอาผู้หญิงว่ามันว่ามันสี่สี่ซะบ่
ฮะ
ผู้หญิงสองคนน่ะ
ผู้หญิงผู้เดียว
โอ้ผู้หญิงผู้เดียว
เออผู้เดียว ผู้ชายผู้หนึ่ง
ไปผู้หนึ่ง
เออ
อืม
ผู้ชายผัวเก่ามัน
อ้าวนี่
เออ ผัวเก่ามันบอกไม่มามักมัน
อืม
อ่า ก็เลยตีเอา เก้าสอง เก้าสี่เก้าศูนย์เออ บอกผัวเก่าเนี่ยมันศูนย์อยู่นั่นดอกไหล
หัวเก้าศูนย์
เออ
โอ้
บอกผัวเก่ามันศูนย์นั่น
อืม
โอ้ยอันนี้นี่นี่ยามไหนมันศูนย์ยามนั้นนะ
<laughs> ตีสำนีนะ
เออได้ซ้ำนั่น
อี
ได้ซ้ำมันแล้ว ตีละเก่าก่อน แล้วเบิ่งต่อไปกัน
อืม
เอาอันนี้ไปยืนไว้ก่อนละเก่า
หมายมึงหันมันมาได้เก้าสองเก้าสองดังแห้งทีเด้ ตัวใดนะพ่อใหญ่ ไม่ต้อง ตัวใดนะ
เก้าสอง
เก้าสอง
เออ ก็เก้าสี่เก้าศูนย์นั่นละ
เก้า เก้า เก้าศูนย์
อืมเก้าศูนย์ เก้าสี่ไม่ยิ่ง
เก้าสี่
เออน้ำเขาไม่ยิ่งเขาเลย
เก้าสอง แล้วก็เก้าสี่แค่นี้บ่
เออเท่านั้นแหละสาม
สามหาง
อืมสาม
อืม ห่วยเก้า ผมเราเขียนศูนย์เก้า <laughs> เอากลับเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
โอ้ยมันมาสิออกศูนย์เก้าซะบ่ เราบอกมับมับว่าเก้าศูนย์เก้าศูนย์ผมเลยเขียนเก้าไอ้ เก้าไอ้ศูนย์เก้า โอ้ย เอา สามตัวเด้อให้มันสามตัวนี่พ่อใหญ่ตีใส่ตัวใดนี่ ฝันแบบนี้
โอ้เก้า สองสี่
ฮะ
เก้าสองสี่บ่ สามตัว
อืมสามตัว
เอาสองออกมันใส่
อืม
บ่นะ แต่ว่าศูนย์มันติดอยู่หรอกคือกันมันสูง
ตัวใด นี่ต่อ ตัวใดสามตัว
อ๋อจะเอาเก้าศูนย์สี่เลย
การพ่อหูแล้ว <laughs>
เรียกเก้าสองสี่
เออ ลังเลตินี่ ลังเลบ่
เออลังเล
ลังเลพะนะ เก้า เอาสองตัวแล้วล่ะ ถ้าฟ้าพอนี้ลังเล
อ่าสองตัวเลย เออเก้าสองศูนย์เก้าสองสี่ มันลังเลใจอยู่
เก้า ศูนย์สี่
เก้าสองสี่
เก้าสองสี่ เอา
มันลังเลมันเป็นใจกันมันครบมันเห็นว่าเราออกไป
ลังเลเนาะ นี่ เอาโซ่ให้พี่น้องมึงจะเข้าเนี่ยนี่ อ่า
เด้อนี่ต่อยอดไว้นี่พี่น้องมีแต่สากแต่สวยแต่นี่อยู่เฮ็ดให้ตื่นเต้นอยู่บ่เศร้า
อืม เฮ็ดให้ตื่นเต้นเฮ็ดให้พี่น้องตื่นเต้นอยู่นี่
อืม
ตื่นเต้นพอเสียเงินพร้อมนี้
เออเดี๋ยวมันพร้อมดี
เออ ศูนย์เก้า เก้าสองเก้าสี่ เก้าศูนย์สี่ เก้าสองสี่เนาะ
เออ
อ๋อ
เอานี่ละ
อันนี้คือต่อยอดเนาะ
เออต่อยอดไว้ลองเบิ่งก่อน
ต่อยอด
อืม
ไว้ก่อน
อุ่นเคียงกันนี่เจ้าน้อย
อุ่น <laughs> อุ่น
<laughs> มันเป็นยังไงล่ะ
เออ
ยามใดมีแต่เต้นสากหน้าสากหลังนี่แหละ
เอ้ยเนาะ
โอ้ยจะโปะกับบ่โปะอีก
ครับ สิโปกับบ่โปเนาะ
อืม
ยังมาเต้นสากหน้าสากหลังอยู่
โอ้ย ตายตาย มันก็ใส่
เอาพ่อใหญ่ตองว่าเอาไปอุ่นเครื่องก่อน
อืมอุ่นเชียงก่อน
อุ่นเครื่องไว้ก่อนให้มันร้อนๆ
ใส่ ใส่กลมมาขึ้นเป็นจังนี้
อืม ไกลๆมือจะค่อยมาตามนี่นะพ่อใหญ่ตองเนาะ
เออค่อยมาอีกใกล้ๆมือก่อน
ไกลๆมือจะค่อยมาตาม ไกลๆมือให้เราทำพิธีคือเก่า นั่งสมาธิจุดธูปขอเอา หาได้งวด
บัดนี้ที่เขาไปพูดละ
เขาไปแซ่
หาหมัก ขี้เท่าว่านตามันพุ่น
โอ
มันไป้ใส่เดียวนี่บ่เห็นมันมาหาจักเที่ย
อืม
ที่เขาไปพูดละ
เขาไปในป่าซาพุ่นนะเขาไปพ้นมันนะ
เออไปพ้นพุ่นละ
อ๋อ
ไปขอมันพุ่นแต่ว่าสิสวดขออยู่นี่ก่อน
ไปขอ ครับ
แล้วว่าสิไปบอกอยู่พุ่น
ครับผม เอารอติดตามนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปท่า นะครับฤาษีตองเฝ้าป่าช้านะครับที่ทำพิธีในโค้งสุดท้ายกันอีกครั้งหนึ่ง งวดนี้แล้วว่า เอาไปอุ่นเครื่องก่อนเอาไปซิมล้างก่อน นะครับในงวดวันที่ สิบหกธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ